ถ้าคนคุยหายไป 18 ชั่วโมงคุณจะทำยังไง
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออยค่ะ
ถ้าสมมติคนคุยหายไป 18 ชั่วโมง แปลว่า
เขาอยากให้ไปหาค่ะ ใช่
<laughs>
เล่นตัวอยากให้เราไปเจออะไรอย่างนี้ อยากอยู่ด้วยกันสองต่อสองอะไรอย่างนี้
เออ แล้วเราไปหาไหม
ไปไป
<laughs> แบบชอบอะไรในเสือ Thesense ไหมคะ
คือแบบมันชิลมันเป็นดนตรีสดพี่ดีเจน่ารักด้วย
เออ โอ๊ยแนะนำตัวหน่อยจ้า
ชื่อบีมค่ะ
สมมติว่าคนคุยเธอหายไป 18 ชั่วโมง แปลว่า
เขายังอยู่ปะ
<laughs>
คือถ้าเป็นหนูก็เชิด เพราะว่าเราก็มีตัวเลือกอื่นไม่ต้องงอเขา
แล้วเธอเคยหายไป 18 ชั่วโมงบ้างไหม
ไม่หายหนูตอบแชทไวไม่เชื่อทักมาค่ะ
เอออะ
เสือ Thesense กลับมาเปิดแล้วนะคะ ทุกคนสนุกมากที่นี่อยากให้เพื่อนๆมากันนะคะ
พี่เป็นการ์ดเสือ Thesense เหรอคะ
ใช่ครับ
หน้าตาแบบนี้สาวๆ น่าจะจีบเยอะ
อืมไม่รู้เหมือนกันครับชื่อฟุกครับ
ถ้าสมมุติพี่มีคนคุยแล้วคนคุยหายไป 18 ชั่วโมง แปลว่า
เขาไปอาบน้ำอ่ะเขาไปอาบน้ำอ่ะเขาไปอาบน้ำอ่ะ
โอ้พี่ถ้าเกิดว่าอาบน้ำ18 ชั่วโมงขนาดนี้ เขาคงจะขาวจัวเนาะ
ร้านเสือ Thesense ปลอดภัยนะครับ ถ้ามีพวกผมอยู่
เออ